พี่น้องสวัสดีครับผม คลิปนี้นะครับมีบ่อมาฝากนะครับผม อยู่ที่บ้าน โคกนาสามนะครับตำบลโชคนาสามอำเภอปราสาทสุรินทร์นะครับ เป็นสายธรรมชาติอุ้ยปลาอะไรตัวใหญ่พี่น้องอยู่ใต้ต้นนี้นี่ ก็ตอนนี้กำลังลดระดับน้ำอยู่ครับน่าจะได้ประมาณ 40 เกือบ 50% มาแล้วมั้งครับ ครับ ไกลๆนู้นครับแมคโครขุดเปิดน้ำแล้วนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูครับ เป็นดินพูนๆนู่นครับ ก็เป็นสระใหญ่อยู่ครับประมาณ 50-60 ไร่ได้ครับ บางท่านอาจจะเคยมาครับ บ่อนี้เขาลงเรื่อยๆอยู่ครับ3 ปี 2 ปี 3 ปีลงที่หนึ่งครับก่อนหน้านี้ก็มีครับ รอบนั้นก็ ประมาณน่าจะ3 ปีมาผมเคยมาอยู่ครับ มีปลากระโห้ปลาบึกไปกันโซนนู้นครับแซวซัก อันนี้ก็มีโครงการจะลอกนะครับเราก็เลยระบายน้ำออก นะครับบ่อนี้ก็ น่าจะโอ้โห บึ้มบึ้มเลยครับ น่าจะอยู่ประมาณโอ้ยขึ้นดีเลยครับ ก่อนปีใหม่ครับก็รอดูวันอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้เขาก็ลดระดับน้ำลงไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ก็ ถ้าปลายเดือนก็น่าจะลงไปอีกเป็นศอกนะครับ ระดับน้ำอยู่ช่วงกลางก็ประมาณ ท่วมหัวพี่น้องประมาณท่วมหัว นะก็ รอดูวันอีกทีหนึ่งครับเดี๋ยวจะแจ้งนะครับ เนี่ยพาเดินเลาะดูโซนนี้ครับนี่ เพราะว่าฝั่งนี้มันไม่ย้อนแสงนะครับ นี่ครับโอ้ รอบก่อนนะครับ รู้สึกว่าน้ำจะประมาณนี้ละมั้งครับตอนหว่านรอบก่อนนู้นน่าจะประมาณสัก ประมาณ3 ปีได้อยู่มั้งพี่น้อง 2-3 ปีนี่ครับ นี่ครับบางท่านเขตนี้ก็รู้จักอยู่แล้วนะครับหนองนี้เป็นหนองใหญ่นะครับ นี่ครับเดี๋ยวพาเดินชมกันไปเรื่อยๆพี่น้องนะครับผม อันนี้ผมเดินมาอยู่ช่วง เกือบกลางๆอยู่นะครับพี่น้อง กี่มองเห็นหางน้ำอย่างใหญ่อะ ดูครับ นี่ครับผมเคยมารอบนั้นก็โหบึกโอ้ยเซลสะกันอยู่ครับ รอบนี้เขาน่าจะลอกเลยนะครับก็น่าจะสูบน้ำสูบอะไรอีก หลังจากหว่านเสร็จนะครับ นี่ครับบรรยากาศพี่น้อง นะครับ หว่านกันสบายเลยครับสนุกสนานนะพี่น้อง ก็วันเวลาราคานะก็ ยังไม่กำหนดนะครับก็รอติดตามครับ อยู่กับทีมงานกระจายเปรียดนะครับกับพี่เพลิงนะครับ ส่วนวันเวลา ราคาก็ รอติดตามครับเรื่องวันเรื่องอะไรต่างๆนี่ครับ ลงไปเยอะเลยครับน้ำเดี๋ยวจะลดไปอีกเรื่อยๆครับเนาะ เปิดทางระบายน้ำอยู่นู่นนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูกัน นะครับ เมื่อกี้มองมาเห็นหางน้ำอยู่ช่วงนี้แหละครับ สายใหญ่อยู่ครับ สายธรรมชาตินะครับสายธรรมชาตินะแล้วก็มีพวก ปลาใหญ่ที่เขาเป็นพวกสายเลี้ยงเนาะปลากระโห้ปลาบึก มีอยู่แล้วนะครับเพราะว่ารอบก่อนนู้นคนก็ได้ กันเยอะนะครับ ตัวที่เหลือก็น่าจะตัวใหญ่ไซส์ใหญ่อยู่แล้วพี่น้อง นู่นครับผมก็เดินได้ประมาณครึ่งบ่อแล้วพี่น้องมันกว้างมากครับ ก็รอติดตามวันนะครับ ใกล้ๆวัน ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีนึงนะครับผม เดี๋ยวเดินกลับคืนพี่น้องเดินไปโซนนู้นเดี๋ยวไปดูเขาเปิดน้ำทางนู้นหน่อยนึงครับ พาข้ามมาฝั่งนี้ครับ ที่ผมอยู่ฝั่งนู้น นี่ครับ เพราะว่าก่อนที่เขาจะระบายน้ำเปิดน้ำเนี่ยน้ำอยู่บนนี้ครับนี่ น้ำยังปริมๆอยู่บนนี้ครับเขาบอกไว้งั้นนะ นี่ครับเขาเปิดรถไปได้เป็นอาทิตย์แล้วนะครับ นี่ครับปีก่อนๆผมก็เริ่มถ่ายอยู่แถวนี้แล้วครับแซวสะกัน สนุกสนานกันอยู่ครับปลาเยอะ นี่ครับ แต่ว่าปีนี้น่าจะลดน้ำไปได้เยอะกว่าเดิมอีกครับ ก็ยังเหลือเวลาอีกนานอยู่ครับ นี่เพิ่งกลางเดือนเอง นี่ครับ ตรงนี้มันก็จะเป็นแบบ แหว่งแหว่งนิดนึงครับแหว่งแหว่ง นี่ครับโอ้ ใหญ่โตอยู่ครับพี่น้อง ให้เห็นบริเวณเห็นบรรยากาศก่อนนะครับ เดี๋ยวใกล้วันลงก็จะมา อีกทีนะครับ จะมาแจ้งรายละเอียดแจ้งวันแจ้งราคาครับ เดี๋ยวเดินไปดูครับที่เขาเปิดน้ำทางนู้นครับ มาแล้วครับมาถึงที่เขาระบายน้ำแล้วพี่น้อง นี่ครับ หนึ่งช่องทางใหญ่ๆเลยครับ นี่ครับตรงนี้ก็จะมีตะข่ายกั้นไว้ครับเป็นแหครับ กั้นไม่ให้ปลาออก นี่ครับน้ำยังไหลเรื่อยๆอยู่ครับ นี่ครับระบายระบาย นี่ครับยังไหลอยู่นะครับยังไหลอยู่ครับก็ น่าจะลดลงได้อีกเยอะครับเพราะว่าระดับน้ำที่ไหลอยู่ตอนนี้ก็ประมาณศอกกว่าๆอยู่ครับความลึกของน้ำที่ไหลอยู่ นี่ครับพี่น้องเดี๋ยวได้วันเวลาราคายังไง เดี๋ยวมาอัปเดตมาแจ้งกันอีกทีนะครับ น่าจะก่อนปีใหม่นี่แหละพี่น้อง นี่ครับ กว้างใหญ่ครับกว้างใหญ่ ก็รอติดตามกันนะครับผม